สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่3นะคะสามารถเช็คเงื่อนไขได้นะคะว่าใครจะได้บ้างหรือว่าไม่ได้บ้างนะคะจะพิจารณาจากอะไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คแล้วก็มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะว่าคนละครึ่งเฟสที่3จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งนะคะเฟส3ก็คือจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้แล้วนะคะแต่ว่าหลายคนก็ยังสับสนว่าตัวเองจะอยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 บาทหรือไม่โดยรัฐบาลนะคะจะพิจารณาและก็ให้สิทธิ์จากอะไรบ้างวันนี้มาฟังพร้อมกันนะคะสำหรับคนละครึ่งเฟส3ใครได้สิทธิ์บ้างก็คือสำหรับโครงการนี้นะคะในครั้งนี้จะมอบสิทธิ์เงินเยียวยา 3,000 บาทให้แก่กลุ่มประชาชนนะคะกลุ่มเป้าหมายทั้งหมด 31 ล้านคนซึ่งสามารถแบ่งออก 2 กลุ่มนะคะก็คือ 1 กลุ่มผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์นะคะก็คือเคยลงทะเบียนไว้แล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องลงทะเบียนจำนวน 15 ล้านคนค่ะและก็กลุ่มที่2นะคะเป็นกลุ่มผู้ที่จะได้สิทธิ์รายใหม่นะคะให้ลงทะเบียนใหม่จำนวน 16 ล้านคนก็คือต้องลงใหม่ในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้นะคะโดยจะต้องเช็คตนเองก่อนนะคะว่ามีคุณสมบัติครบตามที่รัฐกำหนดหรือไม่ซึ่งผู้ที่จะมีสิทธิ์ชัวร์ๆนะคะก็ต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทยมีบัตรประจำตัวประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียนนะคะไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษผ่านบัตรประชาชนค่ะก็คือเรารักกันนั่นเองนะคะสามารถตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้นะคะจากเราชนะนั่นเองค่ะและก็ไม่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะซึ่งนอกเหนือจากนั้นก็สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสที่3ได้เลยนะคะในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 นี้ค่ะยังไงก็ลงทะเบียนกันนะคะสำหรับรายใหม่ค่ะส่วนรายเก่าก็รอกดยืนยันเพียงเท่านั้นนะคะ